DB eFootball สนับสนุนโดยชยันต์เกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ ดี บี ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า หนึ่งแสน คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม กลับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผม เรามารับชมรายการ ดี บี กันต่อนะครับ โดยในวันนี้นะครับจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศซีซั่น Full Color สโมสรนะครับ จัดทีมยังไงก็ได้ครับ แล้วก็การ์ดไหนก็ได้นะครับ ขอแค่นักเตะคนนั้นเนี่ยเคยอยู่ให้กับสโมสรนั้นๆนะ จะเป็นตำนานหรือว่าจะเป็นปัจจุบันก็ได้ทั้งนั้นนะครับผม คือว่าใช้ผสมกันได้หมดเลยนะครับผม โดยคู่ชิงในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอระหว่างคุณบุญบุญโชจากคลับพอสเปอร์แล้วครับ มาใน full team ยูเวนตุสนะครับผม จะเจอกับคุณเต้ลูกทีครับจากคลับซีกุมารมาใน full team เอ ซีมิลานนะครับ บอกได้เลยว่าทางด้านคุณเต้เนี่ยฟอร์มร้อนแรงมากครับเพิ่งเถลิงบัลลังก์แชมป์รายการใหญ่ที่สุดของ ดี บี ไปแล้วนะพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศไปครองได้สำเร็จแล้วครับบอกได้เลยว่าโคตรจะร้อนแรงครับในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดู Head to Head ของทั้งสองคนกันก่อนนะครับ เริ่มที่ฝั่งคุณเต้ลูกทีจากสี่กุมารนะครับ เข้าชิงไปทั้งหมด สิบสาม ครั้งครับ ได้แชมป์มา เก้า สมัย แล้วก็รองแชมป์อีก สี่ ครั้งเนาะ เป็น top rank อันดับ สิบ ในรายการ ดี บี ส่วนทางด้านคุณบุญบุญโชนะครับ เข้าชิงทั้งหมด สิบ ครั้ง แชมเปี้ยนไป ห้า ครั้ง แล้วก็รองแชมป์อีก ห้า ครั้งนะครับ Head to Head ที่เจอกันเนี่ยคุณบุญเคยชนะไป หนึ่ง ครั้งนะครับผม แล้วก็เป็น top rank อันดับ สิบแปด ในรายการ ดี บี เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศ Full Color สโมสรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์เพิ่มเติมไปครองได้สำเร็จ เดี๋ยวไปรับชมกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวมาดูนักเตะฝั่งคุณบุญบุญโช full team color ยูเวนตุสกันก่อนนะครับมาในแผน สี่ สอง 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 long ball counter ครับผู้รักษาประตูเป็นบุฟฟอนคู่เซนเตอร์นะครับตูรามยืนคู่กับคันนาวาโรส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นคัมเบียโซนะครับแบ็คขวาจะเป็นคาฟูกลางรับสองคนนะเปโลยืนคู่กับเวล่ากลางลูกด้านซ้ายจะเป็นเน็ตเวดด้านขวาจะเป็นบาโจนะครับส่วนคู่หน้าผมเดียวเปโลยืนคู่กับคริสเตียนวิเอรีนะครับผม ส่วนทางด้านคุณเต้ลูกทีนะครับมาในแผน สี่ สอง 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 long ball counter full color ของ เอ ซี มิลานนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นดีด้าคู่เซนเตอร์เนต้ายืนคู่กับมอลดินีแบ็กซ้ายจะเป็นคอตากุต้าแบ็กขวาจะเป็นคาฟูอะกลางรับสองคนครับเวล่ายืนคู่กับแฟรงค์ไรการ์ดกลางลุกด้านซ้ายจะเป็นราฟาเอลเลอาส่วนด้านขวาจะเป็นลุดกุลลิตแล้วก็คู่หน้านะครับมาโคฟานวัตเทนยืนคู่กับอังเดเชฟเชนโกนะครับผม สวัสดีครับ ดี บี ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศอะ full team color สโมสรนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณบุญบุญโชว่า full team ยูเวนตุสจะเจอกับคุณเต้ลูกที full team เอ ซี มิลาน เอาละครับพอพอพร้อมแล้วนกหวีดดังเวลาเดินนะจะเป็นทางด้านคุณเต้ลุกเทียบได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดของเอซีมิลานสีดำนะครับส่วนทางด้านคุณบุญบุญโชเนี่ยจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีขาวของยูเวนตุสนะครับผม เอาละครับ full team color สโมสรครับทั้งคู่เนี่ยเป็น full team สุลต่านเลยก็ว่าได้ครับจัดหนักจัดเต็มทั้งคู่ว่าโอ้โห มาดูนะครับเพลงนี้ของคุณเต้โอ้โหจะ one two อะ บอลลึกไปเข้าซองบุฟฟอนนะจังหวะนี้ เตะยาวๆขึ้นหน้ามา จังหวะสองเป็นฝั่งคุณบุญเก็บได้แล้วครับ มาที่คาฟู โรเบโตบาโจครับยัดเข้าในมาที่เดียวเปโลเบิร์นวันซูก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันนะทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วนะเป็นทางด้านคุณบุญแล้วครับที่เอาชนะไปได้แล้วก็เคยลงคลิปไปด้วยนะคลิปนั้นประมาณ สามสี่ หมื่นวิวได้ครับใครยังไม่รับชมก็ไปรับชมกันได้นะต้องไปย้อนดูนะ บอกได้เลยว่าโคตรจะมันนะคลิปนั้น แล้วก็รอบนี้มาเจอกันอีกครั้งครับมาดูกันว่าจะมันเหมือนรอบนั้นหรือเปล่าครับ เอาครับบาโจจ่ายออกมาคริสเตียนวิลลี่พลิกเข้าซ้ายแล้วครับม้วนฉีกออกมาแล้วก็เนตเวดจ่ายเข้ามาในแล้วก็ใส่ขวาเรียบลอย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  นับหนึ่งครับโอ้โหดูครับวิลลี่จี้ออกซ้ายแล้วก็เนตเวดตบกลับเข้าในแล้วก็โอ้โหยืนแปรนิ่มๆเลยฮะ เป็นใครแล้วครับดูอีกครั้งครับวิลลี่จ่ายออกมาเนตเวดครับตบกลับเข้าในไม่มีใครมาประคองด้วยนะเป็นมอร์นินี่แหละครับที่วิ่งถลำไปสุดท้ายก็เป็นโรเบโตบาโจหรือเปล่าโอ้โหยืนแปรจ่อๆเข้าไปอะลูกนี้ เป็นเดียวเปโลขออภัยครับผมโอ้โหนับหนึ่งแล้วล่ะครับเอาครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นนะเป็นคุณบุญซีดาน turn มาสวยแล้วก็ปั่นโค้งโอ้โหติดบล็อกแม่ซีดาน turn นะจังหวะนี้ หลังหักไปเลยครับโอ้โห แม่แต่เสียดายที่ยิงไม่เข้าอะ ดูว่าซีดาน turn อีกแล้วครับเริ่มจะมาแรงนะตอนนี้ซีดาน turn เนี่ย ซ้ำกันบ่อยจัดครับ วีเอล่าครับตัดมาได้เปลี่ยนออกซ้ายมาแล้วครับเป็น play ของคุณเต้ลุกแล้วก็ลุกทีกันบ้างครับเชฟเชนโก้จี้ออกมาม้วนมาก่อนนะยังไม่มีช่อง ลาฟาเอลเลอา แฝงรายการครับมีเพื่อนวิ่งนำทางมาแล้วแต่ยังไม่ส่งออกมาที่คริสเตียนวิลลี่เปลี่ยนออกขวามาที่คาฟูครับงัดเข้ามาได้ขึ้นโค้งหรือเปล่าไม่ได้ครับแม่เป็นทางด้านคุณบุญน้ำมงออกมาก่อน จะได้สวนด้วยครับแบบนี้โรเบโตบาโจจี้มาคนเดียวเปลี่ยนออกซ้ายมาที่เน็ตเวทโอ้โหวิ่งนำทางไปสี่คนนะจังหวะนี้โยนยาวๆมาแต่ว่าไม่ถึงอะโอ้โห ได้สวนนะแต่ว่าไม่ได้จบอะลูกนี้ เอาครับคาฟูเตะยาวๆขึ้นหน้ามามาที่เวลี่มงเช็ดมาแต่ว่าจังหวะสองเป็นเวล่าดักได้คริสเตียนเวลี่เนี่ยเคยเล่นทั้งสองทีมเลยนะเคยเล่นทั้งยูเวนตุสแล้วก็เอซีมิลานเลยแหละครับทั้งคู่ก็เอามาใช้กันทั้งคู่เนาะ เตะยาวขึ้นหน้ามาฝั่งคุณเต้เก็บได้ เชฟเชนโก้ครับเบิ้ลวันซูกันสวยจังหวะนี้ลุดกุลิตวนซ้ายวนขวาจะเจาะช่องไหนครับวนอยู่จังหวะนี้ ลาเฟเอลเลเอาครับด้านซ้ายมีเติมขวามีแต่งยังวนอยู่อะ แฝงรายการดึงจังหวะหนึ่งจ่ายมาลูกนี้ก็ยังติดอะโอ้โหฝั่งคุณบุญยังอ่านได้ดีอะตอนนี้ เกมรับเนี่ยถือว่าแน่นมากอะ วีเอลี่ลูกนี้เก็บไม่ได้ เอาครับเริ่มประคองกันมากขึ้นนะทั้งคู่เริ่มจะไม่พีผามนะส่วนคุณเต้ก็พยายามจะเจาะช่องนะครับนวดไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอช่องนะแต่ว่าทางด้านคุณบุญเนี่ยยังทำได้ดีเลยครับในด้านเกมรับครับ มาแล้วครับเชฟเชนโก้จ่ายขนานออกมาลูกนี้โอ้โหคานาวาโรต้องเคลียร์แม่ เล่นปลอดภัยไว้ก่อนนะจังหวะนี้เพราะว่ามีตัวบีบเข้ามาด้านหลังเนาะต้องเคลียร์ไว้ก่อนนะ เอาละครับเป็นลูกทุ่มเข้ามาของคุณเต้ลูกที คาฟูจะทุ่มตรงไหนครับโดนบีบไปหมดแล้วครับตอนนี้นั่นแหละครับทุ่มมาก็เสียบอลเลยครับบอลมาเข้าทางฝั่งคุณบุญบุญและบุญโชจะได้สวนแล้วครับเดียวเปโลออกมาที่อังเดียเปโลครับโอ้โหมีเปโลสองคนด้วยครับจีออกมาแล้วก็โมงเช็ดกลับมาก่อนนะ บอลยังไม่ถึงคริสเตียนวีลี่จังหวะนี้ ฝั่งคุณเต้ครับจ่ายมาก็ติดแล้วครับ คุณบุญจ่ายมาก็ติดเหมือนกันนะโอ้โห คอตากุตาครับ เวลาอเล็กซานโดเนต้าครับจี้มาแล้วครับลูกนี้ม้วนกลับมาก่อนครับถือว่านิ่งนะทางด้านคุณเต้ ลาเฟเอลเลเอาล็อกมาสวยลูกนี้แหวกมาหนึ่งเอาแล้วครับได้วันทูจังหวะนี้จ่ายช่องออกมาเชฟเชนโก้หักเข้าขวาแล้วก็ได้ใส่ขวาเรียบอย่างอยู่โอ้โห ติดเซฟบุฟฟอนนะจังหวะนี้ยังยังกินบุฟฟอนไม่ได้โอ้โหโอกาสยิงจังหวะนี้ของคุณเต้แต่ว่าเป็น super save ของบุฟฟอนแล้วครับเอาครับเกมไปกันต่อมาอีกครั้งหนึ่งครับรุดกุลิตจ่ายออกมาที่เชฟเชนโก้จะได้ยิงหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหโดนตุลามจิ้มทิ้งไปฮะบอลมาอยู่ที่คาฟูครับแล้วก็ทดศูนย์นาทีด้วยครับเตะยาวขึ้นหน้ามาแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาในครึ่งแรกไปครับเป็นทางด้านยูเว่หรือว่ายูเวนตุสของคุณบุญแล้วครับที่ออกนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ครึ่งหลังอาจจะเป็นงานตามงานแก้ของคุณเต้แหละครับ เอซีมิลาน โอ้โหคุณบุญเนี่ยยิงไปสองครั้งได้มาหนึ่งนะส่วนคุณเต้ยิงไปหนึ่งครั้งแล้วครับแต่ว่าน่าจะเข้ามากครับเมื่อกี้ แต่เป็นความยอดเยี่ยมของบุฟฟอนแหละครับปฏิเสธออกมาได้ เอาครับกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีผลจะเป็นยังไงอะคู่นี้ ฝั่งคุณบุญมาอีกแล้วปาดเข้ามาบาสโจโอ้โห เปิดเกมมาในครึ่งหลังก็เอาเลยครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ดูอีกครั้งครับสไลด์มาปาดกลับเข้ามาในแล้วก็จบที่ไอ้หนุ่มผมปีครับบาสโจโอ้โห ดูอีกครั้งครับเน็ตเวทเนี่ยล้มตัวสไลด์มานะ แล้วก็ตบกลับเข้ามาในครับเปียโลสุดท้ายมาจบที่บาสโจแล้วครับโอ้โห tap in นิ่มๆเข้าไปฮะ เอาแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับที่คุณบุญชิงห่างออกไปแล้วครับโอ้โห ได้ประตูในช่วงต้นเกมของครึ่งแรกแล้วก็อีกหนึ่งประตูเป็นช่วงต้นเกมของครึ่งหลังแล้วครับ แม่ ราชาห้านาทีหรือเปล่าครับ <laughs> มาแล้วฝั่งคุณเต้ลูกนี้โอ้โหโดนจิ้มไปครับยังไม่ได้จบว่าจังหวะนี้ เปียโลมาที่บาโจครับเวลี่โดนแซะไปครับ เชฟเชนโกออกมาที่ลาเฟลเลอา รุดกุลิตเอาแล้วครับได้พลิกม้วนออกมาจะจ่ายโอ้โหยังอ่านได้ดีอะ แม่เกมรับสี่คนก็จริงอะทางด้านคุณบุญแต่ว่าอ่านได้ดีมากๆครับเล่นเหมือนหลังห้าเลยอะ เอาแล้วครับ fake shot มาสวยครับคริสเตียนเวลี่ได้ใส่ขวาติดเซฟโอ้โห จะเล่นที่เสาแรกครับจังหวะนี้ดูอีกครั้งครับคริสเตียนเวลี่จี้ออกมาแล้วก็แข็งละแข็งโป๊ครับจิ้มด้วยเท้าซ้ายจะเล่นเสาแรกแต่ว่ายังเป็น super save ของดีด้าแหละครับโอ้โหล้มตัวได้ทันในจังหวะนี้ เกือบโดนนับสามไปครับทางด้านคุณเต้ เอาละครับเป็นลูกเตะมุมครับได้กดดันต่อเนื่องของคุณบุญแล้วก็บุญโช อังเดียเปียโลวับวาดเข้ามาโค้งโค้งโอ้โหสะบัดออกมาก่อนนะ แถวสองเก็บได้ฮะจะเป็นเกมสวนของคุณเต้แล้วครับแบบนี้คาฟูจะสวนได้หรือเปล่าลุดกุลิตผู้สินบอกว่าเล่นต่อไปครับได้เปรียบลุดกุลิตลูกนี้ดึงจังหวะจ่ายติดบล็อกแล้วก็จังหวะสองโอ้โห แม่ดึงจังหวะแล้วมันไปติดบล็อกซะก่อนนะ ยังสวนไว้ไม่ได้ครับ มาที่ยังเดียเปโลครับเตะยาวขึ้นหน้ามาโอ้โหลูกนี้แม่คุณเต้ยังอ่านได้ดีครับโมงคืนมาเลย เริ่มจะใช้บอลโด่งนะทั้งคู่ มาที่คาฟูครับใช้ความเร็วจี้มาครับดึงจังหวะหนึ่งจ่ายเข้ามาในที่แฟงไรกาด ยังหาจังหวะจบไม่ได้ทางด้านคุณเต้ในช่วงครึ่งหลัง มาแล้วครับรถกุลิตวนย้อนกลับมาแฟงไรกาดดึงจังหวะหนึ่งยังไม่ยกครับจังหวะนี้คืนมาที่เวลาจะเล่นยังไงหวดกลับมาด้านซ้ายยังมีเพื่อนอยู่ครับคอตากุต้าโอ้โหเหมือนจะจ่ายไม่ดีครับแต่ว่ายังได้อยู่จ่ายมาลูกนี้นั่นแหละครับโดนตัดไปครับคุณบุญตัดมาได้เน็ตเวทจ่ายยาวๆลูกนี้ให้วิ่งแข่งแล้วครับจะทันหรือเปล่าลูกนี้จี้ออกมาแล้วก็โอ้โหเป็นเนต้าถึงก่อน แม่กองหน้าวิ่งช้าไปหน่อยจังหวะนี้ เนต้ายังอ่านไปได้ครับบอลมาอยู่ฝั่งคุณเต้ลูกที บงเช็ดออกมาครับเวลี่ก็ยังไม่ถึงครับโอ้โห เริ่มจะเงียบๆไปเหมือนกันนะในช่วงครึ่งหลังเนี่ย คอตากุต้าเกียร์จังหวะสองหวดยาวๆขึ้นหน้ามา คริสเตียนเวลี่ลูกนี้ก็ยังเก็บไม่ได้ครับ จังหวะสองเป็นคุณบูนะครับตามไปคล้องมาได้และลูกนี้ได้ double touch โอ้โหโยกไปสองโอ้โห แม่ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับตอนนี้ fake shot มาหนึ่งโดนลุมอยู่สองตอนนี้ม้วนมาได้สวยเอาแล้วครับพลิกมาได้ fake shot โอ้โหไม่ fake ด้วยเปิดเข้ามาในแล้วก็ลูกนี้โอ้โหบอลลึกไปเข้าซองดีด้า แม่เปลี่ยนจากรับเป็นลูกได้ดีทีเดียวแล้วทางด้านคุณบุญบุญโช มาจากหลังแล้วครับพลิกมาแล้วก็ double touch มาหนึ่งมาโยกไป สองสาม คนตรงนั้นแหละครับได้เปิดเข้ามาแต่ว่าบอลเนี่ยไปลึกเข้าซองดีด้าซะก่อนนะ เอาครับได้เวลาเป็นสมควรแล้วตอนนี้จะเป็นงานแก้ของคุณเต้ลุกแล้วก็ลุกทีแล้วครับโอ้โห คลิปล่าสุดเนี่ยเพิ่งคว้าแชมป์ในรายการ ดี บี ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ไปนะพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศแหละครับแล้วก็รับเงินไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะสำหรับคุณเต้ แล้วก็คลิปนี้ครับต้องมาเจอคุณบุญบุญโชครับโอ้โห อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตามอยู่สองประตูต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้ ปรับเปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณเต้เนี่ยจะตีแค่แตกได้หรือเปล่าครับลูกแรกเนี่ยต้องไม้ไวนะเวลาเนี่ยยังพอมีอะ คาฟูทุ่มมาแล้วครับ เนต้า เอาเลเอาออกครับแล้วก็โรนัลดินโญ่ วีลี่ออกแล้วก็มาโคฟานบาเทนลงมาตอนนี้ ลุดกุลลิตออกด้วยอีกคนหนึ่งแล้วก็โรเบโตบาโจฮะดูครับมาดูกันว่าได้ขึ้นโค้งลูกนี้โอ้โหก็หลุดสองไปอีกครับ ก็ยังนับหนึ่งไม่ได้ทางด้านคุณเต้ ไม่ได้มงจ่อๆแล้วเมื่อกี้ นี่ของคุณบุญก็มีโรนโดลงมาครับแล้วก็เดลเปโลออกเคียซ่าลงมาครับน่าจะเป็นเคียซ่าล่างบิดเคอร์เลอร์หรือเปล่า เอาครับมาดูเกมกันต่อจะเป็นคุณบุญฝังสกอร์หรือจะเป็นคุณเต้ตีไข่แตกก็จังหวะนี้ เปียโลมาที่เน็ตเวทครับเปลี่ยนออกซ้ายมา เอาละครับลูกนี้ได้จี้จี้จ่ายออกมาที่เคียซ่าจะพลิกมาบิดหรือเปล่าลูกนี้วนเข้าซ้ายย้ายออกขวาเอาละครับม้วนมาสวยได้งัดเข้ามาได้ขึ้นโค้งหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้จังหวะนี้ จะเป็นเกมสวนของคุณเต้แล้วครับคุณเต้ลุกแล้วก็ลุกทีจิ้มออกมาจังหวะสองเป็นคุณบุญโอ้โหยังถึงก่อนนะแม่ทำลายจังหวะไปได้ครับเอาครับมาที่คาฟูแล้วก็เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีเท่านั้นนะตอนนี้ คู่นี้ถือว่าเพลินมากๆครับ คุณเต้เนี่ยลูกแรกเนี่ยต้องไม้ไว้ครับ มาที่บาโจครับจี้ออกมาด้านซ้ายแล้วครับจะเล่นยังไงพลิกออกมาขวา double touch ลูกนี้ฝั่งคุณบุญก็ยืนอ่านแบบนิ่มๆเลยโอ้โห ตัวรามเนี่ยเหมือนจะรู้ว่าคุณเต้เนี่ยจะล็อกแล้วก็ double touch นะยืนรอเลยครับไม่เข้าบอล มาที่อเล็กซานโดเนต้า เปียโลครับม้วนออกมาจ่ายเข้ามาในโดนปั๊มไปอีกแล้วครับเสียบอลไปเหมือนกันมาที่เน็ตเวทครับดึงจังหวะจะเล่นยังไงครับจังหวะนี้จี้ออกมาแล้วครับกลับมาที่วิล่าทด two minute time สองนาทีต่อจากนี้ไปจะจบสกอร์นี้เลยหรือเปล่าหรือจะมีประตูเกิดขึ้นอีกหรือไม่เอาละครับจะได้สวนจี้ออกมาจ่ายขนานออกมามาโคฟานบาเชนเอาละครับนาทีสุดท้ายจี้ออกมาแล้วก็ fake shot ไปต่อโอ้โหล้มตัวสไลด์แม่ แล้วก็หมดเวลาไปเลยครับเก้าสิบนาทีผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณบุญบุญโชแล้วครับจากคลับ พี เอส พี นะ full team ยูเวนตุสแล้วครับเอาชนะทางด้านคุณเต้จากคลับสี่กุมาร full team เอ ซี มิลานไปได้สองประตูต่อศูนย์แบบสุดมันเลยครับ โอ้โหดูว่าคู่นี้เป็นเกมที่โคตรจะอึดอัดครับโอกาสยิงกันน้อยมากนะคุณบุญเนี่ยยิงไปสี่ครั้งครับได้มาสองประตูส่วนคุณเต้ครับยิงครั้งเดียวเท่านั้นครับไม่เป็นประตูครับในเกมนี้ โอ้โหเป็นอีกเกมเลยครับที่โคตรจะมันแล้วก็โคตรจะอึดอัดครับสู้กันด้วยเทคนิคแล้วก็บอลเท้าสู่เท้าเทคนิคส่วนตัวกันล้วนๆในเกมนี้เนาะ เอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณบุญบุญโชด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยที่หกของตัวเองไปครองได้สำเร็จครับส่วนทางด้านคุณเต้นะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ ดี บี ก็มาสมัครกันได้นะครับที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้ผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาสมัครกันเยอะๆนะครับวันนี้ ดี บี ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ